ในคาถานี่กล่าวถึงว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้คงที่ คำว่าผู้คงที่เนี่ยนะหรือเป็นผู้มั่นคงเนี่ยแค่ไหนจึงจะเรียกว่าเป็นผู้มั่นคงหรือจึงจะเรียกว่าเป็นผู้คงที่จริงๆนะควรจะแค่ไหน พระสารีบุตรท่านนิเทศไว้ในสารีปุตตะสุตตนิเทศที่16ข้อ896กล่าวว่า คำว่าผู้คงที่ความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นผู้คงที่โดยอาการ5เนี่ยนะค่าคงที่นะ5อย่าง1เป็นผู้คงที่ในอิทธารมและอนิถารม คือคงที่ในอารมณ์ทั้งที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาเนี่ยหนึ่งนะ สองก็เป็นผู้คงที่เพราะอัฏฐว่าสละแล้ว3เป็นผู้คงที่เพราะอัฏฐว่าข้ามแล้ว4เป็นผู้คงที่เพราะอัฏฐว่าพ้นแล้ว5เป็นผู้คงที่เพราะอัฏฐว่าแสดงออกซึ่งธรรมะนั้นๆจะอธิบายโดยลำดับว่าข้อ1พระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นผู้คงที่ในอิทธารมและอนิถารมเนี่ยนะถามว่าเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้คงที่แม้ในลาภแม้ในเสื่อมลาภ นะก็คือคงที่ในโลกธรรม เป็นผู้คงที่แม้ในยศแม้ในความเสื่อมยศเป็นผู้คงที่แม้ในสรรเสริญแม้ในความนินทาเป็นผู้คงที่แม้ในสุขแม้ในทุกข์ โลกธรรมเนี่ยนะมี8ประการนะ สายดีมีอะไรบ้างลาภยศสรรเสริญแล้วก็ความสุขเนี่ยนะอันนี้ฝ่ายดี เมื่อได้รับ ลาภยศสรรเสริญและสุขเนี่ยนะโดยทั่วๆไปแล้ววิถีจิตจะต่อด้วยอะไร ธรรมดานะปกติของคนไม่ได้ฝึก
ก็โลภะ
ต่อด้วยโลภะซะส่วนใหญ่ใช่ไหม เพราะคนที่โลภะเกิดขึ้นในอิทธารมเหล่านี้นะคือไม่ว่าจะลาภยศ สรรเสริญหรือสุขพวกนี้ก็ชื่อว่าหวั่นไหวและเอียงไปสุดข้างหนึ่งแล้วนะ แล้วพวกที่ได้รับ เสื่อมลาภเสื่อมยศได้รับนินทาแล้วก็ได้รับความทุกข์เนี่ยนะ โดยทั่วๆไปแล้วเป็นโทสะ โทสะก็เอียงอีกข้างหนึ่งเหมือนกัน ทีนี้ทำตัวเฉยๆเลยใช่ไหม ทำตัวแบบพระเตมีใบเลยนะเฉย เฉยอย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ย ไม่ใช่เฉยอย่างนั้นนะ แต่หมายถึงคนที่รอบรู้อารมณ์นั้นเป็นอย่างดี ถ้าถือโดยสุภานิมิตเป็น โลภะใช่ไหมในอารมณ์นั้นนะถ้าถือโดยปฏิฆานิมิตเป็นโทสะถ้าอุเบกขานิมิตโดยทั่วไปก็เป็นโมหะเพราะฉะนั้นคนนั้นจะต้องรอบรู้อารมณ์นั้นเป็น อย่างดีว่างั้นเถอะวิจัยอารมณ์นั้นเป็นอย่างดีอันนั้นจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐินั่นนะหรือว่าเป็นผู้มีปัญญาเพราะคำว่าไม่หวั่นไหวหรือเป็นผู้มั่นคงในที่นี้ อนุภาพของปัญญานะ อนุภาพของปัญญาทำให้ไม่หวั่นไหวแต่ไม่ใช่เพราะยาชาว่างั้นยาชาก็เลยทำให้กระดิกไม่ได้เลยมันมั่นคงมากไม่ใช่อย่างนั้น ทีนี้จะอุปมาว่า หากว่าชนทั้งหลายพึงลูบไล้ พระพาหาข้างหนึ่งคือนะแขนของพระองค์อ่ะนะ แห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเครื่องหอมเอาน้ำหอมอย่างดีมาลูบแขนซ้ายหมด แล้วก็พึงถากพระพาหาอีกข้างหนึ่งด้วยมีดเนี่ยนะ มีดโกนอีกข้างหนึ่งมาแล่เนื้อทิ้งหมดเลยว่างั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมไม่ทรงยินดีในการลูบไล้ด้วยเครื่องหอมโน้น และไม่ทรงมีความยินร้ายในการถากด้วยมีดโน้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงละความยินดีและความยินร้ายเสียแล้วทรงล่วงเลยความยินดีใจและเสียใจแล้ว ทรงก้าวล่วงความพอใจและความพิโรธเสียแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าชื่อว่าเป็นผู้คงที่ในอิฏฐารมณ์และอนิฏฐารมณ์อย่างนี้ มันใจมั่นคงขนาดนี้จะไปแอบทำชั่วได้ที่ไหนอะนะมันแอบทำชั่วไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยนะเพราะเหตุให้คิดไม่ดีเป็นต้นเนี่ยพระองค์ละได้หมดแล้ว ทีนี้ที่สองนะพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นผู้คงที่เพราะอัตถว่าสละแล้วเนี่ยนะคงที่เพราะสละแล้ว คือพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสละ คายนะสละก็น่าจะเข้าใจนะท่านบอกว่าคายอีกนะ ปล่อยละสละคืน ราคะโทสะโมหะ ความโกรธความผูกโกรธความลบหลู่ความตีเสมอความริษยาความตนีความลวงว่างั้นเถอะละความหลอกลวงอะนะความโอ้อวดความกระด้างความแข็งดีความถือตัวความดูหมิ่นความเมาความประมาทกิเลสทั้งปวงทุจริตทั้งปวงความกวนกวายทั้งปวง ความเร่าร้อนทั้งปวงความเดือดร้อนทั้งปวงอกุศลาภิสังขารทั้งปวงอกุศลและอภิสังขารเนี่ยนะพระองค์นี้ สละคายปล่อยละสละคืนทั้งหมดไปแล้วพระผู้มีพระภาคชื่อว่าเป็นผู้คงที่เพราะสละแล้วอย่างนี้ สละบาปทุกชนิดว่างั้นแต่หนึ่ง อย่างหนึ่งก็คือสละกรรมที่นำไปสู่การเกิดในภพใหม่ทุกชนิดอันนี้ชื่อว่าผู้คงที่เพราะอัตถว่าสละแล้ว ส่วนนัยยะที่สามพระองค์ชื่อว่าผู้คงที่เนี่ยนะ เพราะอัตถว่าข้ามแล้วถามว่าเป็นอย่างไร เป็นผู้คงที่เพราะข้ามแล้วเนี่ยนะหมายความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงข้ามคือข้ามขึ้นก้าวล่วงก้าวล่วงด้วยดีล่วงเลยแล้วซึ่งกาโมคะภโวคะทิฏโถคะและอวิชโชคะ เรียกว่า ข้ามโอคะสี่ได้แล้ว ทิฏฐิโอคะข้ามด้วยมรรคไหน มรรคเนี่ยอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นชื่อของสะพานนะเสตุเนี่ยนะเป็นชื่อของสะพานเนี่ยอริยมรรคเนี่ยเป็นเหมือนกับสะพาน สะพานคือโสดาปฏิมรรคข้ามทิฏโถคะ สะพานคือ อนาคามิมรรคเนี่ยข้ามกาโมคะ สะพานคืออรหัตตมรรคข้ามภโวคะและอวิชโชคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยข้ามโอคะสี่ด้วยสะพานคืออริยมรรค และคลองแห่งสงสารทั้งปวง พระองค์เนี่ยละคลองแห่งสงสาร คือการดำเนินไปในสงสารเนี่ยพระองค์เนี่ย ละหมดแล้ว คลองแห่งสงสารเนี่ยนะละได้ยังไง โสดาปัตติมรรคเนี่ยนะละสงสารในภพที่8เป็นต้นไป นั้นภพที่8ของพระโสดาบันนี้ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นกระแสสังสารวัฏถูกตัดตั้งแต่โสดาปัตติมรรคนะตัดภพที่8ไม่มี ถ้าพระสกทาคามีเนี่ยนะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวถ้าไอ้ที่เกินไปนั้นถูกตัดไปหมดแล้ว ถ้าพระอนาคามีตัดจนไม่มาสู่ภพนี้โดยการปฏิสนธิอีกเลยถ้าเป็นพระอรหันต์ไม่ปฏิสนธิในภพทั้งปวงเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยก้าวล่วงคลองแห่งสังสารวัฏทั้งปวงอย่างนี้หมดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว พรหมจรรย์นี้มีกี่อย่างนะ พรหมจรรย์มีสองอย่างหนึ่งศาสนาพรหมจรรย์สองมรรคพรหมจรรย์พระพุทธเจ้าไม่ต้องมีศาสนาพรหมจรรย์ใช่ไหม เพราะพระองค์ไม่ได้รับคำสอนมาจากใครเพราะฉะนั้นพระองค์มีแต่เฉพาะ มรรคพรหมจรรย์พระองค์นี้ประพฤติมรรคพรหมจรรย์จบแล้ว แต่ถ้าพระสาวกทั่วๆไปเบื้องต้นต้องมีศาสนพรหมจรรย์ก่อน ศาสนพรหมจรรย์เป็นชื่อของ ไตรสิกขานะอธิศีลอธิจิตอธิปัญญานี่ชื่อว่าศาสนพรหมจรรย์สิกขาสามบริบูรณ์นั่นแหละเรียกว่ามัคคพรหมจรรย์อันนี้พระพุทธเจ้าสำเร็จมัคคพรหมจรรย์แล้ว แล้วก็ประพฤติจรณะแล้ว จรณะมี15นะ เดี๋ยวจะศึกษากันต่อไปนะคือศีลสังวรอินทรีย์สังวรโภชเนมตัญยุตาชาคริยานุโยค ศรัทธาหิริโอตตัปปะพหูสูตร สติวิริยะปัญญา แล้วก็ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและก็จตุตถฌานเนี่ยนะอันนี้จรณะเหล่านี้เนี่ยนะซึ่งเป็นเครื่องดำเนินไปสู่พระนิพพานเนี่ยพระองค์ประพฤติแล้ว ดำเนินถึงทางไกลแล้วดำเนินถึงทิศแล้วดำเนินถึงที่สุดแล้วรักษาพรหมจรรย์แล้วทรงบรรลุอุดมทิฏฐิแล้วเนี่ยนะถึงทิฏฐิที่สูงสุดหรือว่าสุดยอดโดยเฉพาะทิฏฐิระดับอรหัตผลหรือว่าสัพพัญญุตญาณเนี่ยนะ เจริญมรรคแล้วมรรคทั้งหมดเนี่ยพระองค์เจริญบริบูรณ์ละกิเลสแล้วมีการแทงตลอดมิได้กำเริบเรียกว่าอกุปปาเจโตวิมุตติเป็นความหลุดพ้นเป็นความเข้าถึงแบบไม่กำเริบ ถามว่าโสดาปัตติผลเนี่ยยังกำเริบไหม โสดาปัตติผลกำเริบไหมกำเริบเพราะว่าถ้าสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลเกิดอันนี้ก็กำเริบแล้ว เพราะมรรคที่เหลือเนี่ยนะยังกำเริบอยู่อรหัตตมรรคยังกำเริบเพราะยังมีอรหัตผลอีกแต่ถ้าอรหัตผลเนี่ยไม่กำเริบเพราะไม่มีอะไรยิ่งกว่านี้อีกแล้วเนี่ยถึงสุดยอดแล้วเพราะพระองค์บรรลุธรรมะที่ไม่กำเริบแล้วเนี่ยนะ มีนิโรธอันทำให้แจ้งแล้วเนี่ยนะนิพพานเนี่ยนะทำให้แจ้งหมดแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกำหนดรู้ทุกข์ ละสมุทัย เจริญมรรค ทรงกระทำให้แจ่มแจ้งซึ่งนิโรธนะ ทรงรู้ยิ่งธรรมะที่ควรรู้ยิ่งทรงกำหนดรู้ธรรมะที่ควรกำหนดรู้ ทรงละธรรมะที่ควรละทรงเจริญธรรมะที่ควรเจริญทรงทำให้แจ้งธรรมะที่ควรกระทำให้แจ้งอันนี้ก็5คำใช่ไหม อภินญยธรรม2ปริญญยธรรม3ปหาตปธรรม4สัจฉิกาตปธรรม5ภาเวตปธรรมเนี่ยนะ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นทรงถอนอวิชชาอันเป็นดุจลิ่มสลักออกแล้วเนี่ยนะถ้าพูดถึงลิ่มสลักเนี่ยนะพูดถึงประตูเมืองสมัยโบราณเนี่ยนะเขาใช้ลิ่มสลักใช่ไหมถ้าลงกลอนเนี่ยนะ ไม่มีใครสั่งเปิดได้แม้แต่พระราชาถ้าพูดถึงเมืองโบราณเนี่ยนะถ้าเขาลงกลอนแล้วเนี่ยไม่มีใครสั่งเปิดได้ เพราะฉะนั้นไอ้ลิ่มอันนี้สำคัญมาก สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกันถ้ามีลิ่มสลักอันนี้คืออวิชชาเนี่ยนะแทงเอาไว้แล้วเนี่ยก็ยากที่จะถอนได้ อวิชชามันแทงไว้ตรงไหนบ้างอ่ะ มันเป็นลิ่มมันปักไว้ตรงไหนบ้างสมมติว่าถ้ามันเหมือนเข็มหมุดอ่ะนะมันปักอยู่ส่วนไหนบ้าง หรือมันปักทั้งตัว นะ
ทุกกายวิญญาณ
นะ
ทุกกายวิญญาณ
ไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยมันปักตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแหละนะ ก็ไม่มีถอนออกถอนถ้าถอนออกจากเส้นผมนะเกสาสมุทัยใช่ไหมถ้ามันถอนออกมันต้องแทงแบบนั้นต้องตรัสรู้แบบนั้นไม่ได้ถอนเลยนั้นปักอยู่ที่ผมอีกอวิชชาปักอยู่ที่ผมอวิชชาเนี่ยปักอยู่ที่ขนคิ้วอ่ะนี่โลมาสมุทัยโลมานิโรธมันก็ปักไว้อีกไม่เห็นอีกนะปักที่ไหนอีกปักที่ผิวหนังอย่างเงี้ยมันก็ปักอีกเพราะมองไม่เห็นอริยสัจในส่วนนั้นสรุปแล้วมันปักหมดเลย มันอันนี้มันเป็นเหมือนลิ่มสลักนะมันปักไว้มันเหมือนสกัดจุดเอาไว้นะครับวิชาไม่ให้ไปไหนหรอก ทรงเรียรายกรรมอันเป็นดังคูเสียแล้วเนี่ยนะกรรมเนี่ยเป็นเหมือนกับคูล้อมเมืองอ่ะนะ เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยทำลายคูหรือถมคูเนี่ยเต็มหมดแล้ว ทรงถอนตัณหาอันเป็นเหมือนเสาระเนียดขึ้นแล้วนะคือสมัยก่อนกำแพงเมืองเขาใช้เสาใช่ไหมเสามาปัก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 เนี่ยนะเสาใหญ่ๆมาปัก อันนั้นก็ ตัณหาที่มากขนาดนี้ก็ถอนหมดแล้ว ไม่มีสังโยชน์เป็นเหมือนบานประตูแล้วเนี่ยนะสังโยชน์เนี่ยเหมือนประตูเข้าเมืองเหมือนกันประตูปิดเปิดเนี่ยนะทำลายเรียบร้อย เป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นข้าศึก มีมานะเป็นดุจธงอันตกไปแล้ว ปลงภาระเรียบร้อยแล้วปลงอะไรภาระเนี่ยนะปลงขันธภาระเรียบร้อยแล้วกิเลสภาระเป็นต้นเนี่ยนะปลงเรียบร้อยหมด ไม่มีโยคะกิเลสคือไม่ได้เกี่ยวข้องโยคะมีสี่นะกามโยคะ ภวะโยคะทิฏฐิโยคะอวิชชาโยคะเนี่ยนะโยคะกิเลสเครื่องเกี่ยวข้องเครื่องประกอบนี้ถอนหมด อันนั้นมีองค์ห้าอันละได้แล้วเนี่ยนะเฉพาะนิวรณ์เป็นต้นเนี่ยละหมดแล้ว ประกอบด้วยองค์หกมีสติธรรมะเอกเป็นเครื่องรักษา นะมีธรรมะเครื่องอาศัยสี่มีทิฏฐิสัจจะเฉพาะอย่างหนึ่งอันทรงบรรเทาเสียแล้วเนี่ยนะคือทิฏฐิทุกอย่างเนี่ยละหมด มีการแสวงหาอันชอบไม่ย่อหย่อนประพฤติประเสริฐมีความดำริมิได้ขุ่นมัวมีกายสังขารอันระงับแล้วมีจิตพ้นดีแล้วมีปัญญาพ้นดีแล้วเป็นผู้มีความบริบูรณ์มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว เป็นอุดมบุรุษเป็นสุดยอดบุรุษเป็นสูงสุดนะเป็นปรมบุรุษบรมเนี่ยแปลว่าสูงสุดนะ ถึงความบรรลุอย่างยิ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมิได้ก่อ คือไม่ได้ก่อโลภะขึ้นเลยแล้วก็มิได้กำจัด ดำรงอยู่แล้วมิได้ละมิได้ถือมั่นละแล้วดำรงอยู่แล้วมิได้เย็บมิได้อยากนะเย็บแล้วดำรงอยู่เนี่ยนะคือพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องก่อภพใหม่เป็นต้นของพระองค์ไม่มีแล้ว พระองค์มิได้ดับมิได้ให้ลุกดับแล้วดำรงอยู่ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ต้องไปดับสมุทัยอีกเลยนะ ถามว่าทำไมอ่ะ เพราะละไปดับไปเรียบร้อยครับพระองค์จึงไม่ต้องทำดับอีกไม่ต้องปฏิบัติเพื่อดับเพราะดับเสร็จแล้วแต่ก็ไม่ได้ก่อให้มันลุกขึ้นอีกนะ เนี่ยนะเพราะพระองค์เนี่ยดับหมดแล้ว ดำรงอยู่เฉพาะเพราะเป็นผู้ประกอบด้วยศีลขันธ์ขันธ์ตัวนี้เนี่ยนะแปลว่า กอง แปลว่าคุณก็ได้แต่ว่า เรียกว่าคุณคือศีลขันธ์ตัวนี้แปลว่าคุณแต่ว่าที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขันธ์เพราะเยอะไม่ได้มีหน่อยเดียวนะอันศีลขันธ์เนี่ยศีลเยอะแยะไปหมดเลยสมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศนขันธ์อันเป็นอเสขะ แทงตลอดอริยสัจแล้วดำรงอยู่ก้าวล่วงตัณหาอย่างนี้แล้วจึงดำรงอยู่ ดับไฟคือกิเลสแล้วดำรงอยู่ดำรงอยู่เพราะไม่ต้องไป ยึดถือเอายอดชัยแล้วดำรงอยู่ ดำรงอยู่ในความซ่องเสพวิมุตติ ดำรงอยู่ด้วยความเมตตาพระพุทธเจ้านี่ดำรงอยู่ด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาคือดำรงอยู่ด้วยพรหมวิหาร ดำรงอยู่ด้วยความบริสุทธิ์โดยส่วนเดียว ดำรงอยู่ในความเป็นผู้ไม่แข็งกระด้างด้วยตัณหาตัณหานะเป็นตัวที่ทำให้กระด้างว่างั้นจิตเนี่ยกระด้างเพราะตัณหาเพราะทิฏฐิมานะแต่พระองค์ไอ้ความกระด้างแบบนี้ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นจึงบริสุทธิ์ดำรงอยู่ในผู้หลุดพ้นดำรงอยู่เป็นเพราะเป็นผู้สันโดษ ดำรงอยู่ในสุดรอบแห่งขันธ์นะอยู่ถึงที่สุดรอบแห่งขันธ์ อายตนะ คตินะที่สุดแห่งคติที่สุดแห่งอุบัติที่สุดแห่งปฏิสนธิที่สุดแห่ง ภพที่สุดแห่งสังสาระ ที่สุดแห่งวัฏฏะ ดำรงอยู่ในภพอันมีที่สุดดำรงอยู่ในอัตภาพอันมีที่สุดดำรงอยู่ในร่างกายอันมีในที่สุด สมจริงดังคาถาที่ท่านประพันธ์ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีภพนี้เป็นที่สุดมีอัตภาพนี้เป็นทีหลังว่างั้นเถอะอโคหมัสมิโลกัสสะเชตโถเสโถหมัสมิเนี่ยนะหมายความว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นอะไรนะเป็นผู้สูงสุดเลยว่างั้น เขาบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา นัตถิชานิปุนัพพโวเนี่ยนะการเกิดขึ้นในภพใหม่มิได้มีอีกต่อไปที่จริงเนี่ยท่านปฏิญาณตั้งแต่แรกเกิดใหม่ๆด้วยซ้ำไปแทงตลอดว่าภพเนี่ยเป็นภพสุดท้ายของท่านเพราะหลังจากนั้นการนอนในครรภ์เป็นต้นของท่านไม่มีอีกแล้วเนี่ยนะท่านแต่ที่จริงแล้วท่านพูดตั้งแต่อายุคลอดได้ไม่กี่นาทีนะตั้งแต่เดินไปทิศเหนือเนี่ยนะเดินแล้วก็เปล่งอาสภิวาจาตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ประกาศแล้วว่าชาติเนี่ยนอนในครรภ์แบบนี้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแบบนั้นนะ